เรายังอยู่ในเรื่องของสภาพอากาศค่ะ แต่ตอนนี้แน่นอนค่ะว่าสภาพอากาศในหลายพื้นที่อุณหภูมิสูงขึ้น
อือฮึใช่ค่ะ
เรามีการรู้สึกร้อนขึ้นนะคะ ซึ่งในตอนนี้ค่ะรัฐบาลค่ะเขาได้เดินหน้าลดค่าไฟ คุมต้นทุนพลังงานเตรียมเสนอร่างกฎหมายพลังงานแสงอาทิตย์ พร้อมเชิญชวนประชาชนร่วมประหยัดไฟในช่วงหน้าร้อนนี้ด้วยค่ะ นางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวว่า ตามที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการลดค่าไฟฟ้าสำหรับกลุ่มเปราะบางที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือนจำนวน 16 บาท 5 สตางค์ต่อหน่วยเนี่ยเป็นระยะเวลา 4 เดือนตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเมษายน 2568 โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือผู้อาศัยในพื้นที่ของการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่เป็นรายย่อยของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่บริการของกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือ โดยส่วนลดจากมาตรการดังกล่าวในรอบเดือนที่ประชาชนได้ชำระไปแล้วนั้น ก็จะมีการคิดคืนย้อนหลังในรอบบิลถัดไปนั่นเองค่ะ การลดค่าไฟฟ้าและพลังงานเชื้อเพลิงนั้นเนี่ยเป็นนโยบายหลักที่นายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานให้ความสำคัญและมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องราคากันอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อลดภาระให้กับประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการตั้งคณะกรรมการ เพื่อหาแนวทางปรับลดค่าไฟมาตั้งแต่เดือนกันยายน ปี 2567 ค่ะ เพื่อหาทางปรับลดค่าไฟฟ้าให้ได้ต่ำกว่า 4 บาทต่อหน่วย ซึ่งจะต้องปรับปรุงแก้ไขโครงสร้างและก็หลักเกณฑ์หลาย ๆ อย่างค่ะ
ทั้งนี้ค่ะรัฐบาลนะคะโดยกระทรวงพลังงานค่ะก็เตรียมจะเสนอร่างกฎหมายส่งเสริมการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์เข้าสู่สภาค่ะซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งมาตรการนะคะในการช่วยลดภาระค่าไฟของประชาชนโดยขณะนี้ค่ะอยู่ระหว่างรอให้ทางสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจสอบร่างกฎหมายให้แล้วเสร็จและจะเร่งนำเข้าสู่กระบวนการพิจารณาโดยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 15-20 วันนะคะก่อนจะนำเข้าสู่สภาค่ะรัฐบาลขอยืนยันถึงความมุ่งมั่นในการดำเนินนโยบายด้านพลังงานที่มีประสิทธิภาพโปร่งใสและยั่งยืนและจะดำเนินการตามมาตรการทุกด้านเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดจากพลังงานสะอาดลดภาระค่าไฟและก็เสริมสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศไทยในระยะยาวรัฐบาลพร้อมเดินหน้าปรับปรุงโครงสร้างพลังงานอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ประชาชนทุกภาคส่วนสามารถเข้าถึงพลังงานในราคาที่เป็นธรรมและร่วมกันสร้างอนาคตด้านพลังงานที่มั่นคงเป็นธรรมและยั่งยืนต่อไปนั่นเองนะคะ